สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรน่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ ทั้งการซื้อเครื่องแบบไม่ติดโปรนะครับ แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปร ช่องของเราจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับ มาให้ท่านได้ดูกันทุกรุ่น แล้วก็ทุกเดือนแบบนี้ ถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อ iPhone นะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะไปเช็คราคาก่อนซื้อได้ที่ไหน สามารถมากดติดตามช่อง เอ็มซ่า Channel ของเราไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมก็จะมีราคาของ iPhone สอง รุ่นมาให้ท่านได้ดูกัน เป็นราคาล่าสุดในกลางเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ iPhone สอง รุ่นที่ผมนำมาวันนี้ รุ่นแรกเป็น iPhone XR นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น iPhone 8 plus นะครับ คลิปวันนี้เราจะมาดูกันว่าทั้ง สอง รุ่นนี้รุ่นไหนน่าซื้อหรือว่ารุ่นไหนมีการลดราคาเยอะที่สุดนะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ปัจจุบัน iPhone ทั้ง สอง รุ่นก็มีการปรับลดราคาลงมาเรื่อยๆนะครับ ราคาแต่ละเดือนก็จะไม่เท่ากันนะครับ บางเดือนก็จะมีการลดลงไปเยอะ แต่ว่าบางเดือนก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับโปรแต่ละเดือนนะครับ ตรงนี้ผมก็เลยอยากจะแนะนำให้ท่านกดติดตามช่องเราไว้นะครับ เมื่อไหร่ที่มีการลดราคาหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงราคานะครับ ผมจะรีบสรุปมาให้ทุกท่านได้ดูก่อนใครอย่างแน่นอนสำหรับ iPhone XR แล้วก็ iPhone 8 plus นะครับ มีหลายท่านสอบถามกันเข้ามาว่าซื้อรุ่นไหนดีที่สุด ซื้อรุ่นไหนคุ้มกว่านะครับ ก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่า iPhone XR น่าจะเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งนะครับ ส่วน แปด Plus น่าจะเป็นอันดับสอง ถามว่าทำไม iPhone XR ถึงน่าซื้อกว่าทางด้าน iPhone 8 plus นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าปัจจุบันนะครับ iPhone XR มีการปรับลดราคาลงมาเยอะพอสมควร แล้วก็จะถูกกว่าทางด้าน iPhone 8 plus ด้วยนะครับ ในเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานบอกเลยว่า iPhone XR ใช้งานได้ดีกว่า iPhone 8 plus เยอะเลยนะครับ นี่เป็นข้อมูลการเปรียบเทียบนะครับ ในเรื่องของชิปการประมวลผล iPhone XR นะครับ เป็นชิป Apple เอ สิบสอง ซึ่งใหม่กว่าทางด้าน iPhone 8 plus นะครับ ที่ก็จะเป็นชิป เอ สิบเอ็ด Bionic ในเรื่องของแบตเตอรี่ iPhone XR ก็แบตอึดกว่านะครับ เขาทดสอบโดยการนำมาเล่นวิดีโอนะครับ iPhone XR เล่นได้นานสูงสุดถึง สิบหก ชั่วโมงนะครับ ในขณะที่ แปด Plus ได้เพียงแค่ สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น ระบบความปลอดภัยนะครับ iPhone XR เป็นสแกนใบหน้า ส่วน iPhone 8 Plus ยังเป็น Touch ไอ ดี อยู่นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนิดหน้าจอกล้องหน้ากล้องหลังก็จะคล้ายกันนะครับ ผมขอไม่ลงรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ ซึ่งผมจะพูดโดยรวมว่าถ้าท่านจะซื้อปัจจุบันในปี สอง องพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมแนะนำเป็น iPhone XR จะดีกว่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้ซิมนะครับ iPhone XR ก็ใส่ได้ สอง ซิม ก็คือเป็น Nano SIM หนึ่ง ซิม แล้วก็เป็น eSIM นะครับ ส่วน แปด Plus นั้นได้เพียงแค่ หนึ่ง ซิมเท่านั้น ถ้าท่านอยากจะดูข้อมูลเปรียบเทียบแบบละเอียดนะครับ ระหว่าง iPhone สอง รุ่นนี้สามารถย้อนไปดูได้นะครับ ในช่องของเราผมได้ทำแบบละเอียดไว้แล้ว โอเคนะครับ นี่เป็นการเปรียบเทียบแบบสั้นๆ เพื่อให้เห็นภาพนะครับว่า iPhone XR ดีกว่า แปด Plus ยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของราคากันบ้างนะครับ ท่านจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับว่า iPhone XR เขามีราคาที่ถูกกว่าทางด้าน iPhone 8 Plus จริงๆ ถ้าเทียบระหว่างเครื่องศูนย์ไทยนะครับ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับ จากทางด้านเว็บไซต์ Lazada หรือว่าแอป Lazada นะครับสำหรับ iPhone XR ปัจจุบันก็มีการจัดโปรลดราคาเรื่อยๆเลยนะครับ วันนี้ผมมี สอง ร้านมาให้ดูสำหรับร้านแรกนะครับ จัดจำหน่ายโดยร้าน LazMall ก็คือ Apple มาขายผ่านทาง Lazada นะครับ iPhone XR ของเขาเป็น New Box นะครับ ถ้าสั่งซื้อวันนี้ก็เป็นล็อตผลิตใหม่ ซึ่งก็จะได้เฉพาะตัวเครื่องแล้วก็สายชาร์จนะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลดเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซึ่งราคาแต่ละสีจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านอยากจะซื้อสีอะไร ความจุเท่าไหร่ หรืออยากจะดูรีวิวการสั่งซื้อนะครับ ท่านกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกไว้ว่าเป็นลิงก์จาก Lazada กดเข้าไปแล้ว ถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการจ่ายเงินเราสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันนะครับ แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีเต็ม ดูต่อกันที่ร้านที่สอง ร้านนี้ก็มีการลดราคาน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับ iPhone XR เป็นเครื่องโมเดลไทยนะครับ เครื่องศูนย์แท้ประกัน หนึ่ง ปีเต็ม จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลดเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น มีให้เลือก สาม สีนะครับ ก็คือสีแดงสีดำแล้วก็สีขาว ร้านนี้ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้ ส่วน iPhone 8 plus นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทจาก Lazada แต่ว่าตอนนี้สินค้าหมดเลยนะครับ ซึ่งก็หลายเดือนแล้วนะครับ ที่เขาไม่ได้มีการเติมสินค้าเข้ามา ไม่แน่ใจว่าเขาเลิกผลิตไปเลยหรือเปล่านะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้ ดูต่อกันที่ทางด้าน Shopee นะครับ iPhone XR มีหลายร้านเลย แต่ว่าผมเลือกเอา หนึ่ง ร้านนะครับ มาให้ท่านได้สั่งซื้อกัน เป็นเครื่องโมเดลไทยนะครับ เครื่องศูนย์ไทย รับประกันศูนย์ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะแพงกว่าทางด้าน Lazada อยู่พอสมควรนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านชอบสั่งซื้อจากที่ไหนนะครับ ทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada สั่งซื้อร้านนี้ฟรีค่าจัดส่งนะครับ วิธีการจ่ายเงินมีให้เลือก สอง แบบนะครับ ก็คือชำระแบบเต็มจำนวน แล้วก็ผ่อนชำระในส่วนของสีมีเหลือ สาม สีนะครับ สีขาวสีดำแล้วก็สีส้ม ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกมีสีฟ้าสีเดียวเท่านั้น ท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เป็นลิงก์ของ Shopee นะครับ ส่วนทางด้าน iPhone 8 Plus ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกจาก Shopee Mall เหมือนกันนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นหก พันเก้าร้อย แต่ว่าสินค้าก็จะหมดนะครับ ไม่สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ถ้ามีทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee จะเป็นเครื่อง Refurbish นะครับ เครื่องนอก ยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อจริงๆ ส่วนคนที่อยากจะอุดหนุนช่องของเรานะครับ อยากจะสั่งซื้อ iPhone กับเรา วิธีการสั่งซื้อก็ง่ายๆนะครับ กดที่ลิงก์ ไลน์ แอดด้านล่าง กดเข้าไปแล้ว ลิงก์ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ท่านสามารถเพิ่มเราเป็นเพื่อนไว้ใน ไลน์ ได้เลย เรามี iPhone หลายรุ่นเลยนะครับ ไว้ให้ท่านได้เลือกซื้อกัน มีทั้งเครื่องประกันศูนย์ไทย แล้วก็เครื่องประกันร้าน สำหรับ iPhone XR นะครับ เราขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับ เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทย รับประกันศูนย์หนึ่งปีเต็มนะครับ ส่วน iPhone 8 plus ถ้าหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับ สามารถมาสั่งซื้อกับเราได้ สำหรับ iPhone 8 plus ความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ เป็นเครื่องไทยมือหนึ่ง เก็บเงินปลายทางได้นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น แต่ว่าจะเป็นเครื่องประกันร้านนะครับ ก็จะต่างจากทางด้าน iPhone XR เมื่อกี้นะครับ ที่เป็นเครื่องประกันศูนย์ แต่ถ้าสั่ง iPhone 8 plus จากเราเป็นเครื่องประกันร้าน หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะอุดหนุนเรานะครับ ก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อกันได้ ส่วน iPhone รุ่นอื่นนะครับ อย่างเช่น iPhone X นะครับ รุ่นนี้ก็ขายดีมากๆ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย iPhone แปด นะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น หรือว่าท่านอยากจะซื้อหัวชาร์จเร็วนะครับ เราก็มีจัดจำหน่ายให้ เป็นหัวชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ ขนาด ยี่สิบ วัตต์ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดนะครับของ iPhone 8 plus แล้วก็ iPhone XR นะครับ ท่านชอบแบบไหนสามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก Lazada Shopee หรือว่าอยากจะสั่งซื้อจากเรา ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับสำหรับ iPhone XR แล้วก็ iPhone 8 plus เรามาเริ่มต้นดูกันที่ iPhone XR กันก่อนนะครับ จากทางด้านค่าย ดี แท็ก เป็นความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ ราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปร ซื้อได้ในราคา เจ็ดพัน บาท ซึ่งก็ยังเป็นโปรเดิมอยู่นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีการต่อโปรไปจนถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น รายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตทั้งหมดมีให้เลือก สาม แบบนะครับ มาดูกันที่แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา เจ็ดพัน บาทนะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สี่พัน โปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ราคา เก้าพัน จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นโปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน นะครับ ซึ่งทุกโปรก็จะมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะครับ สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ ดี แท็ก ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่สอง สำหรับค่าย เอ ไอ เอส นะครับ iPhone XR ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรมีให้เลือก สี่ แบบนะครับ ดูกันที่ด้านบนเป็นโปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะครับ จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย โปร แปดเก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันห้าร้อย แล้วก็โปร หนึ่งสองเก้าเก้า นะครับซื้อได้ราคา แปดพันสี่ร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน ถ้าย้ายค่ายมีส่วนลดให้อีก หนึ่งพัน บาทนะครับท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็ไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ เอ ไอ เอส ทุกสาขานะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับ iPhone XR นะครับจากทางด้านค่าย True Move H มีขายเฉพาะความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท มีให้เลือก สอง สีเท่านั้นนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็จะมีประมาณ สี่ โปรนะครับสำหรับลูกค้าย้ายค่ายออนไลน์เท่านั้นก็ซื้อได้ในราคา เจ็ดพันสี่ร้อย มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับขึ้นอยู่กับว่าท่านเลือกโปรอะไรส่วนลูกค้าใหม่นะครับคนที่ไปเปิดเบอร์ใหม่ก็ซื้อได้ในราคา แปดพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ลูกค้าปัจจุบัน True Move H นะครับซื้อได้ราคา แปดพันสี่ร้อย แต่ว่าไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ส่วนคนที่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับซื้อได้ราคา เก้าพันสี่ร้อย บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย ท่านใดสนใจนะครับอยากจะซื้อก็ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขา ส่วน iPhone 8 Plus ปัจจุบันนะครับทั้งค่าย เอ ไอ เอส แล้วก็ True Move H ตอนนี้สินค้าหมดนะครับซึ่งค่ายที่ยังมีเหลืออยู่ก็จะเป็นของ ดี แท็ก นะครับ iPhone 8 Plus ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรมีให้เลือก สาม โปร โปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน นะครับโปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อย ทั้ง สอง โปรนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าบางศูนย์อาจจะไม่มีจัดจำหน่ายนะครับยังไงแล้วถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อจริงๆสำหรับ iPhone 8 Plus ปัจจุบันแนะนำให้โทรไปสอบถามกับ call center ของ ดี แท็ก ก่อนหรือว่าจะไปสอบถามที่ศูนย์ ดี แท็ก โดยตรงก็ได้นะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาทั้งหมดแล้วก็เปรียบเทียบราคาให้ดูนะครับระหว่าง iPhone สอง รุ่นก็คือ iPhone XR แล้วก็ iPhone 8 Plus ท่านชอบรุ่นไหนนะครับก็สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ